สวัสดีครับ ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ จากช่อง หนึ่งสองสาม เอฟ เอฟ นะครับ ต้องขอบอกว่าเพลง เพลงที่ผมลงอ่ะ ถามว่าทำไมเสียงเหมือนแบบ เหมือนแบบมี แบบเสียงตุกตุกกากา ต้องขออภัยด้วยนะครับ บ้านผมติดธุระนิดหน่อย มาเริ่มต้นก็ตายคนแรกเลย หัวแตก อุ้ย หัวแตกสอง หัวแตกสามหรือเปล่าครับ โอ้โห อัดตัว ไม่เป็นไรครับ โอ้ หัวแตกเอง ดู ดูอีกคนนึงครับ ว่าจะเข้าหัวหรือเปล่า โอ้โห มีล้วนๆเลยครับ ไม่มีงัวผสม เรื่องอะไรวะเนี่ย เอาตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ โอ้โห เบอร์สองเป็นลมอีกแล้วนะครับ โอ้โห เป็นลมต้องสองครั้ง เอาตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ตอนนี้ปัด ปัดขวามาปัดซ้ายมา โอ้โห พูดไม่ถูกกันเลยทีเดียว ตอนนี้ ตอนนี้ครับ เขากำลังเล็งอยู่ครับ ดึงสโคป เอาตอนนี้หมัดหมัด คน คนหนึ่งใช้หมัด คนหนึ่งใช้ปืนครับ โอ้โห เฮ้ย หมัดชนะปืน โอ้ my gosh โอ้โห ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าหมัดจะชนะปืน หมัดกล้า โอ้โห อ่ะ อุ้ย ผู้เล่นใหม่เลยเนี่ย คนนี้ ผมเห็นแรงบอลเลย อุ้ย อัดตัว อุ้ย หัวแตก มันมีล้วนๆไม่มีงัวผสม หวังว่าจะไม่มีภัยจะเอครับ โอ้ จะเอแน่นอนครับ ตอนนี้ ปาซ้ายมา ปาขวามา โอ้โห โอ้โห นี่มีปืนกลนะครับ จะสู้เขาได้เนี่ย จะสู้เขาได้หรือไม่เนี่ย ตายวอก่อนนะครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่ จริง ผมพูดความจริงนะครับ ว่าไม่ เดี๋ยวลอง ลองเล่นปืนใหม่หน่อยสิ ผมจะลองเล่นดู โอ้ เล่นยังไงไม่เนี่ยถือสองปืน โอ้โห เล่นยังไงวะปืนนี้ มาดู damage หน่อยสิ โอ้ ไม่มี scope ด้วย สุดยอดไปเลยเพื่อน โอ้โห damage แรงอยู่เนาะ damage แรงอยู่นะ damage แรงอยู่เนาะ เอ้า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  เฮ้ย มาดูแรงบอล ก่อนนะครับ ตอนนี้แรงบอล วิ่งอย่างเออเออแล้วก็ชนะไปนะครับ วิญญาณผมอะไปสิงพวกนั้น แล้วผมอะเอาปืนพวกนั้นมายิงตัวเอง อืม หยุดแล้วครับ อืม อือฮึ อุ้ย เออ ติดตรงนี้ หัวแตก ผมกะระยะครับ เดี๋ยวผมหาที่ปลอดภัย ไปปรับปุ่มก่อนนะครับ คิวแพนด้าเป็น คิดว่าแพนด้าเป็นทีมพวกพวกนั้น โอ้โห คิดว่าแพนด้าเป็นคน แต่เมื่อกี้ ขอปรับก่อนนะครับ ไปเลยครับ เอ้า ชนะเฉย เอาละ เกมเริ่มพลิกแล้วครับทุกคน โอ้โห อืม เออ อ่า เราก็ได้ปืน เราก็ได้ปืนซองควางแล้วมาได้ครับ อุ้ย หมวกสอง ขอบคุณครับ ใครให้วะเนี่ย เกือบละ เกือบละ อืม ไม่มีคนเลยครับ อืม ขอปิดเกมไวๆเลยนะครับ โอ้ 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 help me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  สเต็ปจุก สเต็ปจุกอย่างตำนาน โอ้โห อ้าวเฮ้อ หมวกระเบิดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็สลบ อ้าว เบอร์สองสลบเหมือนกันนะครับ เป็นลม แต่มียาดมนะครับ อืม ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ จะรอดหรือไม่ โอ้ย พลิกครับ ทุกคน ผมคิดว่าจะไม่รอดนะเนี่ย อืม เอา คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ แบบขี้เกียจพูด เอาที่จริงเสาร์อาทิตย์นะผมจะทำไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ Free Fire ยิงหัว แต่ทุกคนก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แรงบอลล้ม อ้าว นี่แต่ผมคนเดียวนะครับ ที่สามารถทำให้เป็นเกมพลิกได้ ผมจะทำเกมพลิกได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่เลยเนาะ เข้าหัว หัวแตก ดีเซิร์ตอีเกอร์ โอ้โห ก็หมดเพียงแค่นี้นะครับทุกคน ก็ขอฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ ท็อปเบอร์หนึ่งสี่สองหกนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ครับ